นี่ไงเครื่อง
มาละ จัดเต็ม โอ้ยมาเลย ก่อนพี่น้อง กระมังจะชัดเลยเนี่ย <laughs> พอกันอีกแล้วพี่น้อง ร้านก๋วยเตี๋ยวจัดหนักพี่น้องจัดหนักคูณ2เนื้องัวคูณ2พี่น้องหาเบิ่งกันเป็นอะไรได้พี่น้องเด้อ <laughs> จัดหนักพี่น้องจัดหนัก100มีทอนพี่น้อง100ทอนบาทหนึ่ง โอ้โห ถวยมาเลยเฮ้อเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ไงเครื่อง
ซิมก่อน น่าจะนัวอยู่นะ เมื่อจากน้ำเลยน่าจะนัวอยู่ ไม่ต้องปรุงหรอก รสชาติดีให้พี่น้อง แบบนัวตุ๋นเนื้อพี่น้อง ใส่ผักจังหน่อยนึง เนี่ย มาละ เพิ่มความคมไปหน่อยพี่น้อง น้ำลายจะได้เห็นงานเนี่ย
กินเบิดเหรอ
จัดหนักจัดเต็มเนี่ย โอ้ยมาละ มาละนี่ขมอำลำเลยพี่น้องสายขม
พริกก็บ่ใส่ บ่ใส่พริกเหรอ
อำลำอำลำอำลำ ขมดีขนาดพี่น้อง อำลำ
สามถ้วยเลยอยู่ในนี้
มันจะไปอยู่ใส่ในกระเพาะใช่ไหม เนื้อเปื่อยเนี่ยเปื่อยกำลังดีเลยพี่น้อง น้ำซุปนี่นัวนัว เต็มเต็ม
<laughs> โอ้
ลูกชิ้นงัวแท้ๆพี่น้อง นุ่มๆเลย นุ่มๆลูกชิ้นนุ่มๆ
ไม่ชอบเผ็ดเหรอ ไม่ชอบกินเผ็ดเหรอ
เนื้อลวกกับตับเนาะ 99 บาทเพิ่งสมราคาเลยพี่น้อง มันซ้ำสองถ้วยในถ้วยเดียวพี่น้อง 2 in 1 พี่น้อง น้อง มันกะละมังจะชัดเลยเนี่ย ไปมักเบิ้ลสองอ่ะบุคคล <laughs> พลาดเลย คักขนาด เห็นถ้วยแล้วมันถ่อแทง <laughs> จะกินจังไงเบิ้ลเนี่ยบอก
เสร็จเป็นอีก
มันกะละมัง <laughs> มึงก่อนพี่น้อง <laughs> มันกะละมังจะชัดเลยเนี่ย น้ำตุ้นกระดูกพี่น้องคักๆเลย หนัวไปหนัวเลยพี่น้อง พิกัดได้พี่น้องได้เลย พิกัดตลาดลานปูนพี่น้องมาบตาพุด จังหวัดระยองพี่น้อง ตลาดลานปูนมาบตาพุด จังหวัดระยองพี่น้อง <laughs> จัดเต็มคูณสองพี่น้อง <laughs> บรรยากาศในร้านครับโอเคอยู่พี่น้อง ใส่เข้าไป มีผักน้ำเด้อ กินจนท้อพี่น้อง ทำไปเล่นไปเล่นเลย ใจประกาศพ่อห้ามสั่งเลยพี่น้อง
อ้าวจะกินบ่เบิดให้เลย
มาเบิ่งกันว่าจะเบิดบ่พี่น้อง ตับเป็นตับเนื้อเป็นเนื้อ มะละเป็นมะละ
บ่ใส่พริกบ่
คักขนาดได้พี่น้อง ใส่พริกก็จะบ่เบิดพี่น้องเผ็ดแห้ง โหระพา บรรยากาศดีใช่ไหมน้องฝนลงเม็ดแล้ว
มันบ่สี
ดอกเป็นดอก แต่มาเป็นดอกมันใบหยอดซ่าพี่น้อง <laughs> ที่เป็นดอกจริงๆมันเป็นหยอดซ่าเลยพี่น้อง ใหญ่มากเป็นหยอดเลย คักขนาดเลย หัวละผ้าเนี่ย สำหรับสายกินสายเที่ยวพี่น้อง มาเลยนี่บ่ผิดหวัง ระยอง ผัก ตักได้ตามใจพี่น้อง จานผักเนี่ย ตักไปเลย ตามใจเลยพี่น้องอยากได้เท่าไรไปเอาเลย นี่มีกระสอบ <laughs> เนื้อตุ๋นนี่เป็นเอกลักษณ์ให้พี่น้อง นุ่มๆนุ่มๆเลยเนื้อตุ๋นอ่ะ
โอ้ยังบ่อันนี้เลยอ่ะ
กินมาเครื่องชั่วโมงยังไม่ทันยุบอยู่พี่น้อง ตายแท้วะเนี่ย
อยู่ข้างล่างยังเป็นตอนอยู่เลยอ่ะ
โอ้ยอลังการ นักขึ้นประมาณ3 โลวันนี้
โอ้เปิดก๋วยเตี๋ยวไปเลย
กินไปทราบนี่แล้วเบื่อไปเป็น2 เดือนนะพี่น้อง วัตถุดิบเขาเนี่ยเป็น ลูกชิ้นเนื้อเลยพี่น้อง แป้งหน่อยแห้ง เนื้อเลย ตับหมูเนี่ย ตับงัว มันจะลงมาพอดีเลยพี่น้อง หวานจ่อยๆเลยพี่น้องเจอกับลูกชิ้นเจอกับเส้นลงไปเนี่ย รสชาติหวานมาเลยพี่น้อง หวานนำเลยอ่ะ ครับเนี่ยคักขนาดเลย
สัตว์ประหลาดกิน
โปรดสังเกตพี่น้องนะ เนื้อหน่อยปักๆเลยพี่น้อง กินจนถ่อพี่น้อง
เกี่ยงตับ
สายท้าทายพี่น้องเด้อ ไปหมักความท้าทายอ่ะ พิสูจน์เจ้าของอ่ะลองเลยพี่น้อง ตาด้าน